ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้มีที่เด็ดมาให้พี่ให้น้องได้ชมนะครับสำหรับผู้ใดอยากจะได้พ่อพันธุ์โตใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับคอกงัวของห้อยดิวนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นวันอังคาร ที่โอ้ยวันพุธวันพุธที่หกครับพี่น้องครับ อ่ะนี่เด้อมาเอาครับพี่น้องครับก็ที่มีแม่ลูกให้ชมอยู่อีกสองโคมนะครับพิกัดของคอกห้อยดิวก็อยู่ที่บ้านสงเปลือยตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะเอาสิพามาเบิ่งตัวนี้กันนะครับว่าลูกพ่อใดเพิ่นสิเปิดใบเท่าใดเพื่อบ่เสียเวลาเดี๋ยวไปทักทายกับห้อยดิวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมมื้อนี้ผมก็มีงัวพ่อพันธุ์คือเก่าครับ พ่อพันธุ์มาฝากผสมเป็นแล้วรับประกันผสมเป็นครับผม
ครับ
ส่วนเบอร์โทรกับศูนย์ หก หนึ่ง หก หก เจ็ด เก้า เจ็ด สอง ศูนย์เบอร์โทรเบอร์ไลน์ไว้ด้วยกัน Facebook ชื่อเสนีภาษาคำครับผมรับประกันตำหนิสากลหนึ่งเดือน ส่วนการจัดส่งก็ส่งฟรีภาคอีสานราคาตรงกันก็ส่งฟรีทั่วไทยครับผม
อ่ะนี่นะครับใหญ่หนาเอาตัวนี้ก่อนเลยบ่ให้เดียว
ตัวนี้เลยครับ
อ่ะโอเคเด้อครับพี่น้องเอาตัวนี้ ตัวนี้เป็นลูกพ่อใดมันอายุเท่าใดแล้วครับ
ตัวนี้เป็นลูกของเคฟสามหนึ่งอายุสองปีสามเดือนสิบห้าเดือน เอ้ยแม่นยี่สิบยี่ยี่ยี่สิบเจ็ดเดือน
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเดือนนะครับลูกเคฟสามหนึ่งมีเอกสารบ่ครับ
ครับครับครับ มีเอกสารใบหลอดครบแล้วก็รับประกันเสื่องเสื่องเป็นมีคลิปวิดีโอการผสมให้เรียบร้อยครับผม
ครับผมอ่ะตัวนี้ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบห้าครับ
ร้อยห้าสิบห้าหนอกตั้ง เด้อครับพี่น้องครับหนอกบักใหญ่โตใหญ่โตลึกดีแดงจึงคืงไข่สองประกันเซิงเด้อครับพี่น้อง
ครับ
เอาห้อยเดียวว่าไว้เท่าไหร่ตัวนี้
เปิดไว้ห้าหมื่นหกพันบาทครับ
อ่ะตัวนี้หาหมื่นหกคือใส่บักใหญ่เลยนะครับใส่พอพันทีลิตร
เอาไปรับจ้างผสมหากินได้เลยครับผมรับประกันเลยครับ
แม่นครับ อันนี้คือใส่ทีลิตรพอพันอยู่น้ำฟาร์มใหญ่พุ่นล่ะครับพี่น้องใส่กันใหญ่ๆเลยนะครับ
บักง่ายนะครับ
เอาไปรับจ้างได้เซิงได้นะครับก็ถือว่า
เชื่องดีครับบ่มีตำหนิหยัง
ว่างัวหนุ่มๆพอดีพอดีพี่น้องครับนี่
ครับ
นี่นะครับเชื่องดี นะครับพี่น้อง อ่ะติพาเบิงอ่าด้านซ้ายนะครับ แข้งขาใหญ่ๆด้วยครับพี่น้องครับ นี่แข้งขาใหญ่ไข่สอง กะองศาลึงกะสวยได้อล่ะครับผมผู้ใดมักใส่ใหญ่ลอย
บ่ต้องจับใส่ครับเสื่องครับ จับ
อ่ะ
บ่ต้องเข้าซ่องยากครับ
อันนี้ อันนี้มีคลิปตอนเซิงให้เบิงอยู่มันบ่
มีเรียบร้อยครับ
เออ
เดี๋ยวแนบให้ดู
ทัก อ่ะนี่เด้อครับพี่น้อง นี่ละ ห้าหมื่นเท่าไรก็ให้เดียว
ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
ห้าหมื่นเก้าส่งฟรีทั่วอีสานต่อรองได้เลยครับ
ฮะ
เอา หาหมื่นหกก็หาหมื่นเจ็ด
ห้าหมื่นหกผมเอาผิด
เออประมาณหาหมื่น
เด็กหกก็เลยเก้าตัวเดียวกันมันหลง
หาหมื่นหกนะครับพี่น้องอ่ะ เออนี่เบิ่งให้เบิ่งถ่ายยางครับพี่น้องเอาเดินไปเลย
เล็บสวยขาขอขาสวยครับผมมีขออ่อนขอสิงครับผม
เดี๋ยวเด้อ เอาให้เบิ่งเล็บก่อนพี่น้องเห็นบ่บ่มีปัญหาบ่มีตำหนิหยังเนาะ
ครับ
นี่เดี๋ยวพยายามให้เบิ่งเล็บเดี๋ยวให้ให้เดี๋ยวดึงมาเออนี่นี่นี่เบิ่งเล็บ
ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
นี่นะครับเล็บมันเห็นเดี๋ยวจะให้เบิ่งแผ่นหลังนะครับพี่น้องเด้อเห็นบ่
คอขาบักไงครับ
นี่นะครับดูแผ่นหลังเดี๋ยวสิย่างอ้อมไปเบิ่งอีกนะครับเนาะ เออ ไข่สองเอา เดี๋ยวสิเบิ่งมุมไกลๆให้เออโอเค มักของง่ายกับมาเอาครับพี่น้องครับ เอาไปจอดไว้เลยครับห้อยเดียวไปเลย นี่ นี่นะครับไปมึงเรียบสวยๆเรียบเป็นเหียนหนึ่ง นี่ จุงไปใช้ก็ได้พี่น้อง โอ้โหหนึ่งเอาตัวใหญ่ด้วยครับพี่น้องครับ ผู้ใดมักใส่ใหญ่ๆพอพันธุ์ที่ทับได้แล้วนะครับเนาะ นี่ ก็มาเบิ่งเอานะครับ ใส่มุ้งไปไก่ให้เบิ่งนะครับ ตัวต่อไป
เอาคุ้มนี่ก็ได้ครับ
ต่อไปเป็นแม่ลูกนะครับพี่น้อง เป็นแม่ลูกอ่า หัวโล้นนะครับพี่น้องเด้อเป็นโล้นธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกลูกโตแม่นะครับเนาะ ลูกนี่ก็แดงจึ้งครึ่งดีครับพี่น้องหัวโล้นธรรมชาติคือกัน ลูกพ่อใดน้องจักเดือนแล้ว
ลูกพริกแดงอายุสี่เดือน
อายุสี่เดือนลูกพริกแดงเด้อครับ แม่ทับไปหรือท้องไปนี่
ยังครับ
แม่ยังท้องว่างอยู่แม่สูงเท่าไหร่ครับ
สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสามครับ
ร้อยสี่สิบสาม งวดลูกแรกเนาะ
แม่นครับ
คู่นี้นี่ห้อยเดียวเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สองหมื่นสามพันบาทครับ
อันนี้สองหมื่นสามนะครับพี่น้องครับสองหมื่นสามเปิดเบาๆให้เลยนะครับเนาะ
แม่ลูกลูกแม่หัวโล้นธรรมชาติพันธุกรรมดีๆสองหมื่นสามต่อต่อรองดีครับ
ต่อรองได้อีกที่พี่น้องครับนี่สองหมื่นสามเปิดเบาๆต่อได้อีกส่งให้ฟรีพร้อมนะครับเนาะ
หูดีเชื่องดีครับ
โบจัดนะครับโอ้โหเฉียงเฉียงได้หลายพี่น้องครับนี่
เล็บสวยบุญเพชรหายังครับ
นี่ตำหนิบ่มีนะครับพี่น้องครับ นี่เบิ้งอ่ะ ให้เบิ้งไอ้ทุดันนะครับเนาะอ่ะถือว่าราคาหนาสนพ่อเอาครับพี่น้องผู้ใดมักงัว อ่าโบดเท่าโบดนะครับเนาะให้ลูกแดงๆอ่ะ
ให้ลูกเกินโตอีหลีครับ
เบิ้ง ทางถ่ายใส่กันนี่สองหมื่นสามหนึ่งไหมพี่น้อง นี่เบาๆเลยนะครับ นี่ปล่อยใส่หญ้าให้เลี้ยมคักๆเบิ้งนะครับ อ่ะ นี่ตัวลูกเป็น ลูกนี่แดงจึงครึ่งนะครับเด้อตำหนิบ่มีเลยล่ะครับผม นี่ อ่ะ ทีเด็ดให้เลยนะครับ แต่สิพาเบิ้งแม่ลูกอีกคู่นึงครับพี่น้อง
สิมี มีที่เด็ดกว่าเก่าอีกครับผม
ที่เด็ดนะครับพี่น้องเด็ดก็เก้าอีกพี่น้องครับ เออ
ราคาพิเศษโคตรพิเศษอะครับ
ไม่ได้กะสิราคาพิเศษให้อีกเช่นกันวาสันนะครับ นี่นะครับแล้วสองหมื่นสามเบาๆเลยเหรอพี่น้อง นะ เดี๋ยวสิพาเบิ้งคู่นี่นะครับนี่อันนี้ก็ลูกตัวแม่คือกันนะครับ
ลูกตัวแม่ครับเอกสารโมมี่
นี่ ลูกตัวใหญ่แล้ว เอกเอกสารบ่มี
เอกสารโมมี่ครับ
อ่ะแต่ว่ากะถือว่านี่แหละครับพี่น้องครับลูกตัวใหญ่อยู่
เบื้องโตมันเลยครับเบื้องโตมันเลย
นี่ ตัวนี้ลูกพ่อใดจักเดือนละ
ตอนนี้เอกสารพอบ่มีครับอายุสี่เดือนกว่าเจ้าของเดิมเพิ่นบอกวางสิ
อ่ะสี่เดือนกลัวนะครับบ่รู้ว่าลูกพ่อใดเออนี่นี่นี่เบิ่งลูก นะครับลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้องเด้อลูกตัวแม่แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
ครับ สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสามถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบสามถึงร้อยสี่สิบห้าเป็นงัวลูกแรกเนาะ อ่ะเป็นงัวลูกแรกนะครับเนาะ เป็นเอ่องัวลูกแรกนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิ ปุ่นเบิ้งมุมไก่นะครับเนาะเบิ้งลูกเพิ่นเดี๋ยวให้เพิ่นไปไล่มาให้เด้อครับพี่น้องจังเบิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่าว่าราคาเท่าไหร่นะครับเนาะ นี่เด้อ
ผลกินหญ้าเก่งคักเด้อ
กินหญ้าเก่งนะครับ นี่ แม่กระท้องว่างอยู่ตัวนี้พี่น้อง เออนี่ลูกออกมาแล้ว เดี๋ยวเจ็บ พามาถามราคาใส่กันนะครับเนาะ อ่ะ นี่เด้อ เดี๋ยวพี่น้องเออมาทางนี้ลูกมา อ่าโอเคเอา คู่นี้นี่ห้อยเดียวเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เอาราคาพิเศษราคาขายเลยเนาะ
ครับผม
หนึ่งพันเอ่อหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
คู่นี้หมื่นหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเด้อครับพี่น้องมองเอาเลยเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิเบื้องด้านข้างของน้องเขาเอา
ส่งให้พร้อมครับ
ส่งให้พร้อมอันนี้คือราคาพร้อมส่งพี่สวยอีสานเนาะ
ครับผม
นี่นี่นี่พี่น้องครับหมื่นหนึ่งหมื่น
เก้าพันเก้าร้อย
เก้าพันเก้าร้อยเด้อครับพี่น้องเอาหลอดสองให้แล้วนะครับพี่น้องครับพ่อเอาเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
ครับผม ถ้าลูกก็เกินเก่งแล้วครับ
ด่วนเลยล่ะครับผม นี่ ให้ลูกย่างงามนะครับเนาะ มองเอาเลยนะครับงัวลูกแหลกแดงจึงครึ่งผู้ใดบอกกันที่เสียดายเสร็จแล้วนี่แหมโทรประทันก็ได้ นี่
กินหญ้าเก่งเขามีปัญหาอย่าง
โทรไว้เด็กก่อน นะครับ
ราคาใดกับประกันตำหนิคือเก่าครับผม
ประกันตำนี้ให้งัวบ่มีตำหนิอย่างนะครับพี่น้องเด้อ
ครับ ปฏิตกใจเพิ่นเพิ่นขายถือแท้งัวมีปัญหาบ่บ่มีปัญหาหยังครับ
เออ เปิดแบบให้ลาราคานาทีท้องไปเลยนะครับพี่น้องครับปวดเห็นบ่ตัวผู้มันสินั่นขอไปอีกแล้วบุญ
แม่นครับ
เห็นบ่
ตัวนี้แล้วมันสิอันเรา
เนี่ย
<laughs> ตัวนี้มีอาการติดสัตว์แล้วนี่
นี่นะครับพี่น้องเอามักตัวใดเลือกเอา นะครับ ก็ห้อยเดียวกันอาจจะมีให้ประมาณนี้เนาะ
หน่อยๆเข้มๆมือเก่าครับ
ครับผมเข้มๆเปิดราคาพิเศษให้เลยพี่น้องครับแดงจึงครึ่ง
แม่นครับ
กะ สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะมีให้แค่นี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ